เจอกูเลยมือแรงนี่ว่าจะดอก เมนูละนี่ละเจอกูเลยมือแรงนี่ว่าซั่น ฉันก็ใส่อีหยังแน่แม่
คันเฮ็ดอันนี้บ่แซ่บก็จักสิไปเฮ็ดอีหยังล่ะเนาะ เป็นบ่
ศูนย์ก็สิเฮ็ดได้เฮ็ดเมนูนี่ศูนย์
คือจังเขาไปกินตำบักหุ่งนี่ล่ะเห็นบ่หาเจร้านหรูๆหราๆเนี่ยตำออกมาเนี่ยโอ้ย มันศูนย์เนี่ยมันศูนย์เนี่ย เออ ตำกินเบิ่งกันหน่อยสิ
ตั้ง50 บาทแม่ค่ะตั้ง50 บาทแม่
มีแต่50
สวัสดีทุกๆเพจครับวันนี้เขาเฮ็ด ตำบวกใส่ไข่
น้
ำอยู่หน้าครัว ใส่หัวน้ำอลังการ แต่วันนี้เขาอ้อมสังกะสีแล้วหมอลำสิไปจังไดมัน ไปเข้าน้ำ
อันพระอาจารย์เพิ่นสิจงกว้างไว้ถามว่าหลุมนี่ล่ะ
นั่นเด้
คันหมู่เจ้าซุ่มเจ้าซุ่มเฮาเจ้าข่อยก็สิไปง่ายนี่ล่ะแต่ว่าข่อยก็สิไปข้างๆจังซี่ล่ะ ข่อยก็ไปซี่นี่จักสิเฮ็ดจังได เพิ่นจงไว้พ่อหลุมหมด
ปัจจัยหลักของเราที่ขาดไม่ได้คือส้มตำ
นี่ครับ นี่กำลังปรุงครับพี่น้อง นี่นะครับนี่ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับ
จังหวัดนครราชสีมา คือเดี๋ยวจะเดินทางไป
แดดคือจังบ่ทันได้ค่ำนี่เด้
แม่น
แต่ว่าเวลานี่มันโอ้
เวลานี่ไวครับ
คือนี่อยู่ที่ว่าการเดชอุดม
น่าจะแม่น
พรุ่งนี้อยู่ข้างโลตัส ใช่
เป็นงาน
แม่ไม่รู้แต่ว่า มีแฟนคลับโทรมาแล้วบอกว่าพรุ่งนี้เล่นอยู่ข้างโลตัส เห็นดม
โลตัสเด่น
อืม มีผู้สนับสนุนน้ำครับ น้ำลำไย น้ำมะตูม น้ำกระเจี๊ยบนะครับ
หมอลำใจเกินร้อย บอย ศิริชัย ค่ำคืนของวันศุกร์ที่ 24 มิถุนายน 2565 นี้ พร้อมแสง สี เสียงยิ่งใหญ่อลังการ พร้อมชมไฟประดับกว่า 2 กิโลเมตร อย่าลืม อย่าพลาด วันศุกร์ที่ 24 มิถุนายน 2565 นี้ ณ วัดหนองบอน ตำบลนากลาง อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา งานนี้พลาดไม่ได้
นี่ครับ ขาดบ่ได้คือส้มตำครับ มื้อนี้มีแตงพร้อมครับผม อันนี้คือส้มตำนะครับ อันนี้คือส้มตำครับ เบิดคืนเลยอันนี้ อันนี้เบิดคืนเลยครับพี่น้อง
หาเหียน เบิดไปแล้วลูก เบิดไป
นี่นะครับ นี่นะครับ นะครับ
นี่ไง ให้ว่าลูกไปด้วย เนี่ย พัดลมอย่างเดียว นั่นล่ะ มันจะเริ่มยานลมมัน อันก็ดักหมอแล้ว
ฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ต้อยหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ